สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาชมประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่นะคะ ที่ติดตั้งที่คอนโดวิวทะเลสามชั้นสิบเก้านะคะ ตรงนี้ลมจะแรงมากแล้วก็ คอนโดนี้กำลังอยู่ในช่วงรีโนเวทนะคะ พื้นที่ก็ยังไม่เรียบร้อย ประตูชุดเก่าเนี่ยจะเป็นอลูมิเนียม และจะมีปัญหาก็คือว่าเวลาลมแรงๆเนี่ยเขาจะเขย่าและก็มีเสียงดังไม่แข็งแรง เนื่องจากจุดล็อกไม่แข็งแรงด้วยแล้วก็ ตัววัสดุอลูมิเนียมอ่ะก็คือมีความบางและก็เบา ไม่ไม่กันเสียง ตัวนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นกระจกสองชั้นนะคะ Double Glass ก็คือสเปคนี้ลูกค้าเลือกใช้อยู่แล้ว เนื่องจากว่าลูกค้ามีคอนโดสองห้อง ตอนแรกก็คือมีคอนโดอีกห้องนึงที่อยู่ติดกัน แล้วก็ลูกค้าซื้อห้องนี้เพิ่ม เราไปรีโนเวท คอนโดห้องนั้นให้ลูกค้าจบไปหลายปีแล้ว แล้วก็ลูกค้าพอใจในงานที่เราทำแล้วก็ให้พอซื้อห้องนี้เพิ่ม ลูกค้าก็เลยให้เราใช้บริการเราอีกครั้งหนึ่งโดยการมาติดตั้ง ประตู รูปแบบเดิมก็คือประตูบานเลื่อนขนาดใหญ่ที่มีขนาดเท่ากับพื้นที่ผนัง ห้องเลย จะเป็นบานเลื่อนแบ่งสีนะคะ ดูสีช่องนะคะ มีอยู่สี่พาเนลนะคะ ตัวนี้ แล้วก็รางก็จะเป็นรางขนาดใหญ่ค่ะ เดี๋ยวชมรีวิวงานเปิดปิดก่อนนะคะ ตัวนี้จะเป็นล็อกภายในนะคะ เพราะว่าเป็นเซตที่อยู่ระเบียง นี่เลยค่ะ ถึงจะเป็นชุดใหญ่แต่ก็การเลื่อนไหลใช้งานไม่มีปัญหานะคะ น้ำหนักกระจกเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่า เป็นบานเลื่อนแบ่งสีค่ะ เอาไปเพราะเป็นกระจกสองชั้นค่ะ อันนี้ก็ยังอยู่ในขั้นตอนการเก็บงานอยู่นะคะ เดี๋ยวเรารีวิวให้ดู นี่เลยค่ะ โอ เค เนี่ยพอเปิดออกมาก็จะโล่งกว้างเลยนะคะ งานปูนหรือว่างานสีงานกระเบื้องยังไม่ได้ทำนะคะ ลูกค้าให้ติดตั้งประตูให้ก่อน มันลื่นมากเลยนะคะเนี่ย การติดตั้งของเรา งาน ยู พี วี ซี อ่ะไม่ต้องไม่ต้องกังวลนะคะ ของบริษัทเราเนี่ยจะเสริมเหล็กแบบหนาอย่างดีให้ลูกค้าเลย ถึงจะเป็นชุดใหญ่ก็เอาอยู่ แล้วก็เราก็จะคำนวณการรับน้ำหนักของล้อของ ตัวเฟรมมาแล้ว ไม่บิดโก่งโค้งงอในอนาคตแน่นอนค่ะ เวลาที่ลูกค้าเลือกซื้อนะคะ ลูกค้าต้องดูสเปค เหล็กข้างในด้วยนะคะว่าการเสริมเหล็กข้างในบานเนี่ยในกรอบเนี่ย มันโอเคไหม มันแข็งแรงพอไหม เหล็กบางไปหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย นี่ค่ะชุดบานเลื่อนขนาดใหญ่ ดูสเปคงานใกล้ๆกันนะคะ เดี๋ยวไป เปิดข้างในให้ดูอีกทีดีกว่า จะมีสองชุดนะคะ อีกชุดหนึ่ง แต่เดี๋ยวรีวิวชุดนี้ให้ดูก่อน ก็ลื่นนะคะ แต่ต้องค่อยๆทำเพราะว่างานลูกค้าเพิ่งติดตั้งเนาะ การเลื่อนจริงๆที่ถูกต้องอ่ะการใช้งานก็คือเลื่อนแบบนี้นะคะเลื่อนทีละแผ่นแบบนี้มันจะเบามือเรามากกว่า หรือว่าจะรวบมาทั้งหมดเลยก็ได้ค่ะ น้ำหนักต่อบานเนี่ยเป็นร้อยกิโลขึ้นเลยนะคะ แต่ว่าการติดตั้งถ้าเราติดตั้ง ดี ได้ระดับมันก็จะลื่นไหลแบบนี้ค่ะไม่มีปัญหาไม่ฝืด ไม่โก่งโค้งงอ อุปกรณ์ล้อต่างๆมาตรฐาน ตัวนี้สำหรับเราเปิดรับอากาศนะคะ แล้วก็มี ล็อกข้างในนะคะ โอเคเปิดรับอากาศกันก่อน เดี๋ยวดู งานใกล้ๆกันนะคะ ขนาดรางนะคะนี่ขนาดรางตัวเนี้ยประมาณ สิบแปดจุดเจ็ด เซนติเมตรนะคะ การติดตั้งอันนี้เราจะวางนอกนะคะวางชิดนอกแบบนี้ก็คือนี่พื้นที่การใช้งานในห้องวางชิด ตัวระเบียงด้านนอกไป การติดตั้งถ้าลูกค้า ออเดอร์หรือสนใจเราก็สามารถที่จะปรึกษาหรือว่า ดูพื้นที่การติดตั้งกับลูกค้าช่วยกันนะคะว่าจะติดตั้งแบบไหนที่ลูกค้าต้องการและเหมาะสมนี่ค่ะกระจก double glass ค่ะกระจกสองชั้นค่ะป้องกันเสียงป้องกันความร้อน สำหรับ ป้องกันอุณหภูมิความร้อนที่จะเข้ามาในห้องนะคะ ช่วยประหยัดเรื่องแอร์ได้ดีมากๆเลยค่ะ คอนโดสูงขนาดสิบเก้าชั้นเนี่ยเอาอยู่ค่ะเพราะตรงนี้ ลมแรงมากค่ะ ดูวัสดุนะคะ สีขาวรับประกันสิบปีนะคะไม่กรอบแตกสิ้นเหลืองจากแดดวัสดุสีขาวตัวนี้เรายังไม่แกะสติกเกอร์นะคะเพราะว่างานต้องมีฝุ่นมีอะไรในการทำงานอีกรอลูกค้าพร้อม รอทำกระเบื้องเสร็จ อุปกรณ์ทุกอย่างมาตรฐานนะคะ อันนี้เป็นมือจับด้านนอกค่ะ นี่เป็นมือจับภายใน เป็นล็อกภายในนะคะ นี่คือบานเลื่อนขนาดใหญ่นะคะ เท่ากับพื้นที่ผนังห้องเลย สำหรับการรับลม กระจกเนี่ยจะเป็นกระจก temper นะคะ temper อบ temper สองชิ้น ออเดอร์นี้ตามที่ลูกค้าต้องการเลยนะคะ กระจกสองชั้นเราสามารถใช้กระจกมาทำได้หลากหลายนะคะ รวมทั้งเรื่องสีด้วย จะเป็นสีชะดำ กระจกใสหรือว่ากระจกเขียว ชุดนี้นะคะ น้องก็กำลังเก็บงานนะคะ วันนี้ใช้ช่างไม่เยอะค่ะ เพราะเรามาเก็บรายละเอียดงานเฉยๆ การติดตั้งนี่จบไปแล้ว อยู่บนคอนโดสูงนะคะ นี่เลย ชั้นสิบเก้า ถ้าเป็นงานอลูมิเนียมเนี่ยจะมีเสียงเขย่านะคะ เวลาลมแรงๆ ทำให้คือนอนไม่หลับเลยละค่ะ เพราะว่าลูกค้าก็เปลี่ยนด้วยเหตุนี้ พอลูกค้ามีสองห้องนะคะ คอนโดแบบนี้ในอาคารนี้ สำหรับคุณนิกลูกค้าก็ มีออเดอร์งานกับเรามา ครั้งหนึ่งแล้ว แล้วก็ ใช้บริการเราอีกครั้งก็ขอบพระคุณมากนะคะ ถ้าสนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะคะ เป็นงานผลิตและติดตั้งของบริษัท LMK UPVC สองศูนย์สองศูนย์ จำกัด รับผลิตและติดตั้งประตูหน้าต่าง UPVC ทั่วประเทศค่ะ อันนี้อยู่ที่พัทยาใต้นะคะ คอนโดวิวทะเลสาม อ่ะ บาน บานเลื่อนนะคะ อันนี้เรียกว่าบานเลื่อนอ่าแบ่งสีนะคะ เป็นสีรางนะคะ เวทเวทเวท จ้า ตัวนี้จะเป็นเอ่อ ล็อกภายในอ่าและจะเป็นแบบเลื่อนอิสระนะคะ ก็คือเลื่อนฝั่งนี้ก็ได้ อ่าวีคออ๋ออันนี้ล็อกไว้นะคะ ล็อกจากข้างใน We call four track four track four panels sliding door โอเค ด้วยความที่มีน้ำหนักนะคะ เราก็จะ ค่อยๆเลื่อนนิดนึง แต่ความลื่นไม่มีปัญหาค่ะ เวลาที่เราเลือกรวบบานมานะคะ มันก็จะเหลือ ก็จะมีตัวที่มันเหลื่อมกันประมาณนี้นะคะ เฟรม นี่เลย จะเป็นลักษณะนี้นะคะ อันนี้ลูกค้าต้องเข้าใจในลักษณะงานก่อน ก็จะเป็นแบบนี้ อ่า <laughs> โอเค Oh, <laughs> oh, I'm a real boss. <laughs>
如果我给他钱，他不回来。
โอเคสวัสดีค่ะ
How to say?
uh, now we stay with uh, คุณนิกนะคะ at View ทะเลคอนโด
Uh,
yes uh, uh, how you feeling after installation is complete?
oh, I wa- I feel very good. You know, I like uh, Paul. He did uh, another unit for me two units two years ago, and I will just love
อืม อืม
the, what he did for us. It's a double door P V C, you know, U P V C, and uh, sealed well. And the best thing that that's uh, best custom service.
Oh, thank you very much.
Whenever trouble, call Paul. He replace in two minutes,
<laughs>
and he come back.
Oh, okay.
Yeah.
And you happy
I'm happy, yeah.
with me?
And uh, you know, not only water didn't come in, the sound didn't come in because we have double door, a double panel,
<laughs> No.
the glass window, right? So,
Oh, thank you very much.
yeah, so it's really good.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
I I will- I will love I like the best in charge.
<laughs> ขอบคุณค่ะ
Yeah.
โอเค